ปลาครับผม ปลาอีหยัง ปลาช่อนเล็ก พี่น้องเอาขึ้นมาได้จนเพื่อนมาซอยครับผมเดี๋ยวนะ ปลาช่อนแต่ตัวบ่ใหญ่
โอ้โหช่อนทั้งนั้นเลย
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ว่าจะเอาไปปล่อยแล้วครับผม เดี๋ยว คัดตัวน้อยตัวใหญ่ครับตัวน้อยที่คัดไปปล่อยสระไว้ครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าอีกแล้วครับผม มารายงานตัวยามมื้อเช้า คือเก่าครับผม ตะเวนกำลังขึ้น มือว่านนี้ ปลาดุกมันขึ้นครับผม ลงหลุม เดี๋ยวมือพาพี่น้องมาลุ้นว่าจะมีปลาดุกลงหลุมอีกบ่ครับผม หรือว่ามี อ่าพี่น้องเอาไปกินก้อนแล้ว <laughs> แต่บ่ค่อยมีหรอกครับแถวนี้ บ่ค่อยมี <coughs> คนรักของกันหรอกครับ <coughs> คือเป็นดินเปียกๆ <laughs> ว่าบ่ค่อยมีคนรักมีห้อยตีนยางครับผม เออ มา โอ้ยล่มล่ม คือมีแทะอัน รอบก็ได้ ซ้อมมันหลุมก่อนครับผม เพราะว่าหมู่บ้านมันขึ้นอยู่ครับปลาดุก สี่ห้าตัวอยู่ครับ อึ๊บ มันเออมันขึ้นมาจาก เฮ้ย ขึ้นอยู่ครับผมพี่น้องนี่ ปลาดุก จักตัวนั่น ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่นี่ เออ เดี๋ยวจะไปเอาน้ำ วัดมาใส่อีกครับผม เดี๋ยวจะเปลี่ยนวัดบัดนี้เอ้า ก่อนมาจะได้ไปยก รอบครับผม ไปยักตัว โอ้ยปลาดุกครับผมนี่ โอ้ดิ้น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 ครับผม นี่ แล้วหนึ่งตัวครับ ปลาดุกสองตัวครับ สามตัวครับผม ตัวพอดีปันไดตัวพอดี สี่ตัวครับปลาดุก แต่ตัวนี้ตายครับ เอ้าไม่ยังวะเนี่ยปลาเข็งครับผม โอ้ยขึ้นมาแต่เหิงนี่ตายหมดเลยครับ โอ้ยเฮ้ยเน่าแล้วครับผม โอ้ยเน่าไว้แถบปลาเข็ง โอ้ย ด้วยครับ เดี๋ยวสิไปเอาน้ำ อยู่วัด อีกวัดหนึ่งมาครับ <coughs> หลังจากมื้อนั้นเอาวัด <laughs> มา วัดอยู่บ้านมาบ่ได้ครับผมเดี๋ยวจะเปลี่ยนวัดพี่น้อง เอาน้ำวัดครับผมมา ได้ทักตัวเบิ่งกันเนาะ ปลาดุกอยู่ครับผมสามตัวสี่ตัวครับ ได้ปลาดุกสามตัวสี่ตัวครับผม เอา ไปยกรอบครับมา เป็นยังไงบุนี่อันนี้ เอารอบไอ้ ไม้ไทยมาใส่ครับ เปลี่ยน เอาลงไปเบิ่งครับ นี่มิดแท้ มิดซีรีคักแท้รอบน้อย มันมันมีหยังเขาเลยจิ งานเขาครับผม เอารอบน้อยใส่มิดซีรี โอ้ บ่ดิ้นเลยครับผม บ่ยกครับ บ่ดิ้นบ่ยกครับผมมา ไปคือเก่าครับ ไป ไปไป โอ้โหลมลม มีเสียงดิ้นอยู่ครับผม เดี๋ยว <coughs> โอ้ยพี่น้องอากาศเย็นไอ โดดปลาดิ อ่าเสียงดิ้นอยู่ครับ เสียงกระโดดอยู่ครับผม กระโดดแห้งเลยยังไง เปิดมึงกัน อือ อือ อืออือยังล่ะ โอ้ย ยังกระโดดแห้งเลยครับผม ผมก็เบิ่งว่าท่านมามันหยังครับโอ้โอ้ กระโดดแห้งเหมือนกันครับ ย่ากระโดดแห้งไหมขาด กระโดดเบิ้งกระโดดนี่ไงครับโอ้ โอ้โอ้ กระโดดแห้งแค่ ยังยังยัง นี่พี่ มาดูเดี๋ยว ปลาครับปลาเดี๋ยว ปลาครับผม ปลาอีหยัง โอ้พี่น้องปลาครับ โอ้ ลมครับ เอาขึ้นง่ายอีกแล้ว ปลาอีหยัง
อะไรนั่น
ปลาช่อนเล็ก พี่น้องเอาขึ้นมาได้จนเพื่อนมาซอยครับผมเดี๋ยวนะ เกี่ยวขาดมือน่ะขาดทีนึงแล้วครับ ปลาช่อนแต่ตัวบ่ใหญ่
โอ้โหช่อนทั้งนั้นเลย
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ช่อนครับ โอ้ จนเพื่อนเลยมาซอยครับผม
ไอ้ฉันไอ้นั่นไอ้นั่นมันไล่แล้ววะ
เนี่ย
ควายมันลงไล่เมื่อวานเนี่ย
บ่ควายลงในนี่บ่
ลงนี่เลยเต็มนี่เลย
ว่าจะเอาไปปล่อยแล้วครับผม เดี๋ยวไปปล่อยใส่สระไว้ครับเอาเนี่ยให้มันกินเนาะพี่น้อง โอ้ย สะพอนเต้นยงยางยงยาง ปลาครับผม เฮ้ย ปลาคอ เดี๋ยว ขัดตัวหน่อยตัวใหญ่ครับตัวน้อยที่ขัดไปปล่อยสระไว้ครับผมพี่น้อง เออตัวใหญ่เขาจะไปปล่อยครับมา จัดไปครับผมเดี๋ยวให้ไปเบิ้งข้างในครับว่ามันหลายมันหน่อยครับผม ให้พี่น้องไปเบิ้งข้างในครับ ว่าปลาถือหลายหรือถือหน่อยครับผมแต่ว่าปลาคอนี่จะมีตัวน้อยตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวสิคัดตัวนี้หน่อยไปไว้ครับผม นี่เบิ่งเอาครับ พี่น้อง ปลาครับ พูนเบิ่งเอาครับผมผม มึง <laughs> พี่ ปลาครับผมนี่ฟังนี่ก็มีครับ นี่ ยังได้ครับ คำเป็นตัวใหญ่นี่บอกผมว่า รอบผมทะลุแท้ครับมันตัวใหญ่ครับผม กระโดดแห้งครับอันนี้ ตัวมันใหญ่แบบไหนเอ้าพี่น้องเดี๋ยวจิเท่ครับผมแล้วก็ กลับไปคัดอยู่บ้านเอาตัวน้อยไปปล่อยครับติดตามครับผมไป เดี๋ยวจิเท่ครับผมเอาไปคัดอยู่บ้านเอาเอา มา อืมเท่เท่ครับเท่ ตั้งหุ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นหนาวครับ <laughs> หมอปลาแพทย์ ปลาแพทย์ปลาแพทย์ <laughs> แพทย์ตายเร็วตัว จะดื้ออยู่บ่ลงอีก ผลงานครับผม อันนี้ปลาหลุมบ่ต้องเบิ่งครับมันน้อยครับผมพี่น้อง อื้อ เบิ่งปลาตัวนี้ไอ้นี่ดีกว่าครับอื้อ อื้อ อื้อ อุ้ยพี่น้องเอาให้เบิ่งในถุงอีกรอบนึงครับ เบิ่งในไส้แล้วก็มาเบิ่งในรอบแล้วก็มาเบิ่งในถุงอีกไม่ต้องฟ้าวไปครับเดี๋ยวมันจะตายพี่น้อง นี่ครับ เอา ในนี่แหละครับปลาเค็งปลาคอปลาคอตัวไม่ใหญ่เดี๋ยวจะไปคัด คัดไป ไว้บ่อครับผมไปมันจะตายพี่น้องฟ้าวครับติดตามครับผมเอ้ามือนี้ได้ซ้ำนี่แหละ ได้บหลายหรอกครับนี่ ประมาณอยู่ สิบกว่ากิโลนี่แหละ เออเอาหมานครับผมมือนี้ก็ได้ บางมือก็บ่หมานครับ ติดตามครับตอนนี้ห้วยราชศิวะศรีแก้วครับผม กลับบ้านครับผมเดี๋ยวจะไปคัดป่าไปปล่อยใส่บ่อไว้ กลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวจะไปเอา อ่าขี้ตมหรือน้ำอีกวัดหนึ่งมาใส่หลุมครับ เดี๋ยวเปลี่ยนวัดครับผม <laughs> เปลี่ยนวัดพี่น้อง ไป ป่านี่ปลาดุกมันสิบืนกำลังสิบืนครับ เอากะ อึ๊บเอาไปเลยมาหนักนี่แหละครับผมโอ้โอ้ไปแข่งไปแข่งไปแข่งเข่งบอกโอ้ ขิงแมวไงนึงเสียดายดิล่ะมันตัวใหญ่ครับผมไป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 กี่เดือดตัวนึงโอ้ยไปกี่เดือดปล่อยครับผมโอ้ไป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  อึ๊บ ว้า